คลิปนี้นะคะ ชั่วโมงนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูวิชาสังคมของป.1 นะคะป.1 คุณครูประจำวิชาได้พานักเรียนออกมาเรียนที่โดมนะคะ ดูนักเรียนมีความสุขกันค่ะทำงานกลุ่มกัน สุดยอดเลย
ไปเดียว ดาว
นี่ โอ้ยกลุ่มนี้งานเยี่ยมเลยลูกป.1 ทับอะไรลูก
5ครับ
1/5ครูอะไรประจำชั้นคะ
คุณต่อยครับ
ครูต่อย แล้วคุณครูที่สอนวิชาหนูวิชาสังคมชื่อครูอะไรเอ่ย
โอ้ครับพี่
ครูโอ โอ้ยครูโอครูโอสอน
ถ่าย
ครูโอใจดีไหม ครูโอใจดีไหมลูกครูโอใจดีไหม
ใจดีครับ
ใจดีไหมลูก
ใจดีครับ
ใจดีมากเนี่ยสังคม
ใช่ผมสั้นๆอ่ะ เหมือนผู้ชายเลยเหมือนผู้ชาย ว่าขอกินหน่อยได้ไหม ขอกินหน่อยได้ไหม10 บาทขอกินหน่อยได้ไหม
มีการขอกินหน่อย
เอา
กลุ่มที่6อันนี้กลุ่มที่6โอ้ยคุณครูให้ทำอะไรคะลูกเนี่ย
ให้ว่าสิ่งมนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็ ธรรมชาติครับ
อ๋อเหรอคะ คุณครูลายมือสวยมากเลยคุณครูเขียนให้ใช่ไหมลูกกลุ่มที่6เนี่ย ใช่ไหมลายมือสวย
ไม่ได้ไงนะครับทำไม
อันนี้กลุ่มที่อะไร
ทุกคน
กลุ่มที่อะไรลูกเนี่ยกลุ่มที่อะไรเนี่ย
คนที่7
กลุ่มที่7เนาะ
คืออีกคนนึงไปไหนไม่รู้ครับ
อ๋อเหรออยู่ตรงไหน
นั่นไงครับ เขาแล้ว
เหรอแล้วก็ที่นั่งอยู่นั่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับอยู่อันนี้ก็อยู่ครับแต่เขาเป็นเด็กพิเศษ
อ๋อ
เขาเป็นเด็กออทิสติกอะครับ
เอาไม่เป็นไรเรียนด้วยกันได
เขา สามารถแอคเตอร์ได้ทุกอย่าง
้ สามารถอะไรนะ
สามารถเปิดได้แม้แต่เขาเป็นเด็กพิเศษแล้วเขาก็ยังเปิดฝาขวดได้อย่างนี้
อ๋อ
แล้วเขาเป็นเด็กดื้อ
ขนาดว่าเขาเป็นเด็กพิเศษแต่เขาก็ยังเปิดขวดนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั้งกล่องผมได้เลยครับ
เก่ง เก่งมากอะไรนะลูก
แล้วอยากเปิดทั้งกล่องได้ด้วยแถมเขาอะแต่เขาอะชอบเอา
เปิด
ช้อนส้อมคนอื่นไปกินข้าวเลย
อ๋อไม่เป็นไรยืมกันได้แสดงว่าเพื่อนเขาเก่งเนาะ
เขามีครับเขามีแต่เขาไม่เอา
นี่มาแล้วมาแล้วคนเก่ง
ไป โลปิว
นี่จุ่มเนอสวัสดีค่ะลูกเนาะ ดีไหมคะมาเรียนตรงนี้ดีไหมลูก สนุกไหมเรียนที่นี่ที่โดมสนุกนะคะสนุกค่ะ ค่ะวิชาสังคมนะคะ คุณครูโอสอนอุ้ยกลุ่มนี้สวยมากเลยลูกสวยมาก หนูช่วยกันวาดดีมากเลยลูก ชอบไหมคะมาเรียนตรงนี้ ชอบนะคะ นี่ก็กลุ่มนี้นะคะ นะคะ คุณครูโอนะคะ ใจดีเด็กๆรักค่ะ นำมาเปลี่ยนบรรยากาศมาสอนที่โดมนะคะ วิชาสังคมเด็กป.1 ค่ะป.1 ทับอะไรนะคะลูกอีกครั้งหนึ่ง1/5หนูเก่งมาก เอ้ยเดิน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 น่ารักเชียว ยิ้มให้กล้องหน่อย ยิ้มหน่อย โอเค นี่แหละค่ะ การเรียนการสอนนะคะ ไม่ได้อยู่แต่ในห้องเรียนนะ สามารถออกมาสอนข้างนอกได้ให้เขาได้เรียนรู้นะคะ ได้เปิดโลกค่ะ เด็กๆมีความสุขนะคะ เรียนอยู่ที่โดม เป็นประโยชน์ของโดมนะคะ ที่สามารถจัดกิจกรรมได้หลากหลาย คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ คุณครูพามาดูความสุขของเด็กๆ คลิปหน้าเรามาพบกันใหม่ นะคะ ทุกคนถูกใจ ได้กรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับครูออน Channel ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มาให้ท่านได้ชมกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ